สับสาม สุดเสียงสุดเสียง สุดเสียงครับสี่ ขึ้นสะพานนะครับอ่า
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay, won't look away.
สวัสดีครับพบกับพวกเราครับ GT-Racing Channel นะครับ
อ่า
นี่นะเราจะพามารีวิวรถนะครับ รถสไลด์ไม่ใช่ อันนี้มันรถยกปะ
รถยก
เออแต่ซีกันมากนะคันนี้ไปยกโป้ทะเลผมมาหลายครั้งแล้ว
Okay.
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวรถ Toyota Altis ก็เป็นสเต็ปแบบวางวางเครื่อง คันนี้ก็เป็นสองแซคันหนึ่งเจ้าของรถเนี่ยปั้นมาจากรถแท็กซี่นะเขาเขาเรียกว่าอะไรปลดปลดระวางเนี่ยตั้งแต่แบบเก็บสีทำรายละเอียดทั้งใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ออกมาเป็นรถคันที่เนียบมาก แล้วแกทำเอง เพราะว่าแกเป็นอู่ด้วยอ้าวเดี๋ยวรายละเอียดไปดูรถ
อ่า
Altis ที่ผมพูดพร้อมกันเลยไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยพี่
ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง
ชื่อจริง
ชื่อจริงกิติเชษฐ์ครับผม
นามสกุล
กิติกำพลรัตน์
แฟนแฟนชื่อ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เหรอ
แฟนชื่อนกครับผม
เออ
อืม
คนที่สองชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวพอแล้ว
อ๋อโอเคครับ ก็คือเป็นพี่หนึ่งเป็นพี่ที่เรารู้จักมานานแล้ว ก็ดูแลรถทั้งผมเอง
อือฮึ
แล้วก็รถ
ครับผม
ไอ้เต๋าด้วยนี้เนี่ยก็คือจะมารีวิวรถของพี่หนึ่งเป็น Toyota Altis ประวัติมันก็คือคันนี้จริงๆเป็นแท็กซี่เก่าใช่ไหม
อือฮึ เป็นแท็กซี่เก่า
เดี๋ยวพี่เล่าประวัติมันก่อนคันนี้พี่ได้ยังไง แล้วก็ทำไมถึงคิดจะทำคันนี้
จริงๆอ่ะผมอ่ะเคยมี Altis ขับตอนที่ซื้อป้ายแดงมาแล้วก็จับแม่งเซ็ตโบเลยคือมันมันมีอารมณ์แบบอยากกลับไปสมัยนั้นอีกทีนึงไงตอนนี้พอมันหมดอายุมาก็กลับมาทำแหละแล้วก็ไปประกอบแล้วก็ลงสองร้อย แซด มาเลยทีเดียวครับผม
คือจริงๆพี่พี่หนึ่งเคยมีรถ Altis อยู่แล้ว
ใช่ใช่คือมีมีขับอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าแต่ก่อนอ่ะมันก็เหมือนกับวัยรุ่นอ่ะ
เออเคยทำซิ่งเคยทำซิ่งมา
อยากแต่งอยากใช่ทำซิ่งทำตั้งแต่ standard อ่ะแยง port
ทำเองพี่
ทำเปิดฝาทำอะไรคือทำหมดแต่มันก็ยังแบบแม่งไม่สะใจว่ะก็เลยไปปรึกษาเฮียวิสิตบางมดเรซซิ่งเฮียบอกว่าเซตโบเลยจัดไปลงทุนบูอยู่ ศูนย์จุดห้า โอเคอ่ะก็ได้ feeling ที่แบบเฮ้ยแม่งสะใจว่ะเออเล่นอยู่ประมาณพักหนึ่งก้านงอพัง
พัง ก็เลยพักไปก่อน
ไม่ได้พักหรือแล้วก็ประกอบใหม่ทำต่อแล้วก็เปลี่ยนกล่องเป็น
เลย อืม
Epcon โปก็วิ่งบู ศูนย์จุดห้า อยู่สักพักรู้สึกว่ามันต้องขยับอ่ะก็ไปซื้ออเมริกาเลยคราวนี้ไปเอาลูกก้านอเมริกาแอมวาล์วสปริงทุกอย่างเอามาประกอบเองที่อู่
อืม
ที ดี ศูนย์สี่ ก่อนวิ่งได้พักหนึ่งก็ขยับเป็น วี เอ ยี่สิบสอง ball bearing ของซูบารุก็จบแค่ตรงนั้นแล้วก็ผันตัวเองไปเล่น
อืม
Fortuner สอง J Bo นั่นแหละสมัยนั้นจนมาปัจจุบันนี้คือทุกอย่างมันคือเป็นอดีตมีลูกมีแฟนนะแต่พอแบบเฮ้ย รถมันหมดอายุหลายคันเว้ยเราก็ ทำไงดีวะก็อยากได้
อ๋อ
feel นั้นกลับมา
Okay.
อ่า
อ่ะ คัดดีๆมาหนึ่งคันที่แบบโดนน้อยที่สุดก็ได้มาหนึ่งคันปุ๊บชำแหละทุกชิ้นออกหมดเอาเบาะเอาอะไรออกคอนโซลสายวงสายไฟคือรื้อออกแยกไว้หมดเลยแล้วก็ลากตัวถังเปล่าๆไปทำสี
ถึกคิดถึง อืม เหลือแต่โครงรถจริงๆเลย
ใช่แล้วก็เริ่มพ่นจากภายในสีนี่ก็คือลอกออกหมด
โอ้โห
ใช่นั่นแหละฮะแต่ตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดว่าจะลง สอง แซด ตอนแรกอ่ะลงเครื่องหนึ่ง แซด เสร็จหมดแล้วเตรียมจะประกอบทำโบเปลี่ยนใจเห็นเห็นเต๋าขับ สอง แซด
อ้าว
เห็นในทิวขับเห็นในนั้นขับทำไมกูไม่ทำมั่งวะก็เลยทำขึ้นมาเลยยกทิ้งเลยเอา
อ๋อ เหรอ
สอง แซด ลงทันทีประมาณนี้อือฮึ
ประวัติความเป็นมาคือยาวนานมากตัวแกแล้วก็รถแกนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมกันก่อนโอเคเอาพวกพวก
อือฮึ
part ภายนอกไปหนึ่งจริงๆที่เห็นนี่เป็นพวก Altis ปีไหนอะพี่
เออจริงๆมันเป็นปีศูนย์แปดแต่ผมเอา
อือฮึ
หลับเราเปลี่ยน minor change ให้เป็นปีสิบสองแทนปีสองพันสิบอะไรประมาณนี้
อ๋อ คือโครงมาจากปีศูนย์แปด
ใช่ครับผม
แต่ว่าเอาเนี่ยพวก part เนี่ยนะ
เนี่ยพวกไฟกันชนกระจังพวกเนี้ย
อืม
อย่างศูนย์แปดอะมันมันจะเป็นเหลี่ยมๆมันไม่สวยเราก็ปรับให้มันดูโค้งมนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
ก็เป็น standard แบบปีสิบสองไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นปีสิบสองเหมือนกันเดี๋ยวไปดูไฟท้าย
โอเค แต่นี่คือคือเป็นของเดิมโรงงานหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็คือ standard ไม่มีการแต่งอะไรเพิ่ม
โอเค
รถบ้านเลย
ป้ายแดงเลยเหรอพี่
มันยังไม่ได้ส่งป้ายยังจริงๆอยู่ในขั้นตอนการที่เข้าขนส่งอยู่ใช่
อ๋อ
แล้วเผอิญไอ้คันเนี้ยมันเสือกได้สิบสองปีด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยสองจิตสองใจ
แต่ก็มีทำเป็นไฟตัดหมอกไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่ไม่ได้ไม่ได้ต่อไฟยังไม่ได้ทำ
อ๋อ
ใส่ไว้ให้มันดูนั่นเฉยๆ
ดูวาวดี
ใช่ ไม่งั้นถ้ามันดำๆมันก็ดูแบบดูแบบ
เออ
ดูทื่อๆไปหน่อยใช่ให้มันดูเป็นตัวสปอร์ต
เออใช่แต่แต่ก็ดูแบบวาวๆสีวาว
ใช่กระจังนี่ก็ให้มันดูเหมือนตัวท็อปสมัยที่เขาออกรุ่นนี้มาอย่างเงี้ยใช่กระจังนี้ก็จะเป็นกระจังตัวท็อปอย่างนั้นนะ
ๆเหรอ นี่ครับกระจัง โอเคแล้วก็ดูด้านข้างหน่อยพี่หนึ่ง โตโยต้าเลย
แม็กนี่เป็นของ Toyota Altis ปี สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดก็
อ่าฮะ
พอผมออกแท็กซี่ป้ายแดงมาก็สับเอามาใส่ ก็ได้ยางของศูนย์มา
เป็นล้อแม็กโรงงานเหรอพี่
ใช่ล้อแม็กโรงงานเลย
โอเคมันล้อกว้างเท่าไหร่
อือฮึ สิบหก
สิบหกเหรอ
ใช่
อืม
สองศูนย์ห้า
อืม
ห้าสิบ สิบหก
แล้วพี่ก็เอามาถ่วงใช่ไหม
ห้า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  แล้วก็มีมีเบรกเบรกก็
อันนี้ก็อ่า อ่าเบรกเบรก
อาร์ สามสาม อันนี้ก็
อ๋อ
ก็ทำทำมาหลายคันน่ะ
แล้วเบรกนี่ทำเองไหมพี่หนึ่งหรือว่าส่ง
ไม่ไม่ไม่เบรกนี้ก็ส่งเขาทำเหมือนกันโช้คก็เป็น
ส่งเขา
Tein เหมือนกันใช่
คันนี้ Tein เหรอ
Tein Tein
โอเคเป็นแบบ Tein ตัวไหนพี่
เป็นเขาเรียกอะไร strut
เป็นตัวสตาร์ท
ใช่ strut
ปรับสูงต่ำ
ปรับสูงต่ำปรับปรับแข็งอ่อนได้ปรับหนืดปรับอะไร
แข็งอ่อน อืมยางเป็นของอะไรเนี่ยพี่
นั่นแหละ standard เลยน่าจะ Bridgestone แหละ
ทั่วไปเหรอ
ไม่เป็นของของสูงของ Toyota เลย
เอ้าเหรอ
อืมก็ได้ป้ายแดงมาก็สับเลย
อ๋อ คือเวลาได้มาได้ได้ยางพร้อมล้อมาเลย
ใช่ ใช่ ก็คือรถมาคันหนึ่งใช่ไหมผมก็
ป้ายแดงก็
เราต้องทำแท็กซี่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาของเดิมของมันอะไปใส่เราเอาป้ายแดงมาใส่เลย
<laughs> เฮ้ยแต่ผมเพิ่งรู้นะว่า ล้อแม็กเดิมอ่ะมันใช้กับคาลิเปอร์พวกซิ่งอย่างนี้ได้ ปกติเราจะเจอปัญหาแบบว่าคาลิเปอร์ใหญ่ๆเงี้ยต้องหาล้อแม็กที่มันหลบ แต่นี่โรงงานมันใช้ได้อ่ะ
คือ ก็คือตอนแรกคือเราเราผมไม่อยากแต่งอะไรแบบอลังการเวอร์ไงแม็กตอนนั้นทำไปทีเราโอ้โหหมดไปเกือบแสนเฉพาะแม็กอย่างเดียวพร้อมยางเงี้ยมันก็ไม่ไหวอะ
อืม อืม
แล้วชุดนั้นก็ขายทิ้งไปหมดแล้วตอนแรกคือตั้งใจจะไม่ทำแล้วไงเนี่ยแล้วดูมาถึงขนาดเนี้ยจะไปทำอย่างนั้นมันก็ไม่ไหวแล้วก็เอาเป็นแบบรถบ้านขับได้ดีกว่าแล้วเราเป็นเน้น standard
เนี่ยนะครับทีนี้ คือมันของไม่ไม่ได้เสริม
ใช่
spacer อะไรเลยใช่ไหม
มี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 เสริมอยู่มีเสริมอยู่ไม่งั้นมันก็ไม่พ้นเบรกใช่
อ๋อมีเสริมใช่ไหม เออแปลว่าต้องเสริม spacer ช่วยหน่อย
อืมมีเสริมมีเสริมอยู่
อ๋อโอเค
ก็เซตให้มันดูแบบกำลังดีอ่ะ ข้างหลังก็
อืม
standard ไม่มีอะไรใช่เป็นดิสเบรกธรรมดาไม่ได้ทำเพิ่มละ
เป็นดิสเบรกใช่ไหม Altis นี่เป็นดิสเบรกมาให้เหรอพี่หนึ่ง
ใช่ดิสเบรกมาตั้งแต่โรงงานอยู่แล้วท้ายก็เดิมๆอย่างที่เห็น
สีเงาแวบเลยครับ
ก็แปลงเหมือนแปลงเหมือนกันแปลงเหมือนกัน
สีแบบโอ้โห
อืม
ก็คือแปลงเป็นตัวปีสองพันสิบสอง
ใช่ใช่แปลงหมดเลย
ไฟเฟยมาด้วยกันเลย
ใช่
ถ้าคนมองเห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นภาพแบบ Altis ปีสองพันสิบสองเลย
ใช่ใช่แล้วก็มีท่อ
ก็ ทับไป
ท่อนี่เปลี่ยนมาสามอันแล้วนะ
ทำไมอะพี่
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเสียงหรือว่ารูปทรง
เสียงดังเกิน
ดังเกินนะจริงๆสอง
ใช่
แซด เนี่ยผมก็เห็น คนพบเจอปัญหามาเยอะนะคือแม่งดัง
คือ คือตอนแรกเอาแรงแต่พอมาขับจริงแล้วมันไม่ไหวคือหนวกหูมากก็เลยลดขนาดลง
เออ
นั่นแหละก็เลยมาจบที่ตัวนี้แล้วตอนนี้กำลังแก้เรื่องกลิ่นเข้ารถอยู่
เอาเหรอ
อืมกลิ่นท่อเสียเข้ารถ
ไอไอตัวนี้ท่อเป็นอะไรพี่หนึ่งตอนเนี้ย
อืม อะไรนะ F
จี เค ป่ะพี่
เออ เอฟ จี เค ตอนแรกอะเราเปลี่ยน เอฟ จี เคมาก่อนใช่ไหมแล้วเชื่อมปลายใหม่แต่ตอนแรกไม่ได้เป็นทรงนี้เพราะว่าพอเป็นทรงตรงๆมาแล้วกลิ่นมันย้อนเข้ารถพอเรามาใส่ตัวนี้ให้มันงุ้มลงหน่อย
แต่เชื่อมปลายใหม่เออ เออ
มันก็มีเข้าแหละแต่ว่าก็น้อยลง อืม
อืมก็แปลว่า เอฟ จี เค นะทางเลือกของคนอยากเงียบ
ใช่ครับผม
แต่ว่ามันใช้ใช้ตรงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ตรงนี้ก็ดังแน่นอน
โอเค part ภายนอกก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้สีสวยมากเลยอ่ะ
อืม
สีสว่างมากเลยนี่ขนาดถ่ายกันแบบช่วงเย็นๆเลยนะสีแบบสว่างมากๆโอเคเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยแล้วกันโอเคเครื่องนะครับก็จะเป็นที่เราคุ้นเคยแน่นอนถ้าเป็นคนดูช่องเราจะต้องรู้จักนะ
สองแซด
อ่าเป็นสอง แซด อ่าพี่หนึ่งเล่าหน่อยพี่มีทำอะไรบ้าง
เครื่องทุกอย่างเดิมหมด
อือฮึ
ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรก็มีหัวเทียนเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองที่เหลือก็เดิมๆเลย
อือฮึ อือฮึ
ชุดแอร์ก็เอาใช้ของเดิมจาก ทุกอย่างเดิมหมดมีเครื่อง
อือฮึ
ที่ที่ที่ลงใหม่แล้วก็ชุดสายไฟก็ วายใหม่
นี่แต่ว่ามีมีเป็น regulate ใช่ไหมเดินระบบน้ำมัน
ใช่ regulate ใช่ก็คือ
ยี่ห้ออี
เอาให้มันแบบ
เอ็กซ์อะไรเงี้ย
เหลือๆ อนาคต
อืม
ปั๊มติ๊กนี่ก็เป็นวอลโบอยู่แล้ว
อืม
เปลี่ยนใหม่ทีเดียวเลย ไม่ต้องมานั่งทำซ้ำสอง
อืม
อนาคตจะจะเซตโบก็สามารถทำได้เลย ใช่
อืม
ส่วนท่อนนี้ก็
อืม
อาร์ตทอซิ่ง
อ๋อ แบบ ระบบแผงหม้อน้ำอะไรอย่างงี้ต้องต้องต้องทำไหมพี่หนึ่ง
เดิมหมด
เดิมหมดเลยเหรอ
อยู่สบาย
จริงเหรอ
ครับผม แต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหยียบหนัก
อืมอืม
ใช่ผมไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้แข่งกับใครด้วยแหละ มันก็เลยแบบ
อืม
สบายๆเหลือๆแต่ ของนั้นเขาก็ก็อยู่นะเขาก็เดิมๆก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมพัดลมตัวเดียว
อืม
ใช่เขายังอยู่เลย อืม
โอเคแต่ว่าดูดูแบบว่าจะโล่งมากเลยคือแบบว่าไอ้ที่ไม่จำเป็นพี่หนึ่งน่าจะออกไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
นั่นแหละ อือฮึ ใช่ใช่กันศาสตร์มันเดี๋ยวใส่ไปก็หลุดอีก
อืม
ก็เลยไม่ได้ใส่เลย
โล่งๆเลยนะ
ใช่ ก็คือเดิมๆอ่ะไม่ได้ดัดแปลงเลยนะ ทุกอย่างอยู่เดิมหมดตอนนี้ไม่ได้ยุ่งกับมันเลย
อืม
เพราะว่าสองแซดบล็อกมันใกล้เคียงกัน มันก็ลงง่ายอยู่แล้ว แท่นก็ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมีแค่ใต้หม้อแบตตัวเดียวที่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
เอาเหรอ
ใช่
เอาติ๊บตัวนี้นี่คือทำทำแท่นเครื่องตัวเดียวอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็วาง
สามตัวสามตัวรู้จะตัวเดียวกันหมด มีตัวเนี้ยที่ไม่เหมือน แต่ผมตอนใส่ผมก็คือปรับระดับให้มันให้มัน
อ๋อ
center มันได้ที่สุดไง
อืม
พอ center มันได้ทุกอย่างมันก็แบบเวลาวิ่งเวลาวิ่งเนี่ยผมวิ่งตั้งแต่ร้อยร้อยยี่
อืม
ไม่มีการกระพือเลยสักแอะนะเนี่ยตัวนี้โอเคมาก
อืม โอเคห้องเครื่องประมาณนี้เดี๋ยวดูภายในหน่อยครับคุณจะเคยเห็นหมอบแบบนี้ในพวกรถตู้ครับฮารูฮารานะตรงนี้
อืม
โอเคพี่หนึ่งขึ้นฝั่งนู้นเลยเลยก็จะคือจะเป็นสีแบบเนี้ยสีโทนแบบเนี้ยแล้วก็ลายจะเป็นลายตัดๆแบบเนี้ย
ใช่ ตอนแรกตั้งใจจะทำแบบเต็มลำเลยไง
ไฟแบบวิบวับวิบวับเลย
ทำแต่พอมานั่งคิดแล้วไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนแผนละ
เหรอ
ใช่ก็เลยมาอ่ะมันทำเบาะไปแล้วก็
อืม
เอาคืนอะไรไม่ได้ก็ทำต่อไป พวงมาลัยนี่ชอบมากเลย คัมรี่ตัวท็อป
เนี่ยเหรอพวงมาลัยเป็นของคัมรี่ตัวท็อป
เออใช่ของของตัวคัมรี่ ปีปีก่อนๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวท็อปก็คือมีฟังก์ชัน
อือฮึ แต่ดูนะครับคอนโซลคือแบบใหม่มาก
โคตรใหม่อ่ะ
ยังกับรถมือหนึ่งเลยเนี่ยคุณคุณดูดิ
ใช่ ตัวนี้เบิกใหม่
มือหนึ่งใช่ไหมเบิกใหม่อ๋อ
ใช่ตัวนี้เบิกใหม่ครับผมเพราะว่า ของที่เป็นแท็กซี่อ่ะ มันมันไม่ไหวมันสกปรกจริงข้างในพวกฟองน้ำฟองน้ำมันยุ่ยหมดแล้วมันแล้วมันเหม็น
อืม แต่มันใหม่มากเนี่ยชิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยคนดูดิ
ประมาณนี้ อ๋ออันอันนี้หุ้มใหม่
ใช่ไหม
นี่หุ้มใหม่
ใหม่สุดๆเนี่ยชิ้นนี้ชิ้นนี้ผมดู
ใช่ ไม่ไม่ชิ้นโอ้ยผมขัด
เหรอ
อันนี้ขัดเอา
โคตรใหม่เลย
ใช่พวกนี้ขัดเอาอันนี้ก็ไปทำใหม่มา
อืมโอ้โหนี่ครับที่สะดุดตาผม
ใช่
หัวเกียร์ ที่ขับรถสิบล้อหัวเกียร์สูงนี่
คือคือปกติคนเขาชอบอยู่กับตรงนั้นประมาณนี้ใช่ไหมแต่ผมคิดว่าแบบเฮ้ยแม่งกูต้องแบบอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เหรอ
เอาให้มันเหมือนรถเมล์ดีกว่ามันไม่เหมือนใครดีไงใช่ไหม
เหรอ
เออ
โอเคเมื่อกี้ย้อนกลับมาพวงมาลัยเป็นของแคมรี่ตัวท็อปที่หนึ่งแกเอามาใส่แล้วก็พวกคอนโซลส่วนใหญ่
อืม
Okay.
ในเบิกใหม่เลยใหม่ใหม่โคตรๆเลยใหม่
ไม่มีมีมีตัวนี้มีตัวนี้ตัวเดียวใช่ตัวนี้ตัวเดียวที่เหลือก็คือทำความสะอาดเอาอันนี้หุ้มหนังเอา
ตัวนี้ ชิ้นนี้ หุ้มหนังใหม่อะไรเงี้ยเหรอ อืม
ใช่พวกนี้ทำความสะอาดเอา
อืมโอเค แล้วก็มีไอตัว ซี เอ จี
อันนี้ เป็นตัว โอ บี ดี เป็นแคป โอ บี ดี ทั้งสองตัวนะ
อืม
ผมไม่ได้ติด Defi ราคาแพงเหมือนแต่ก่อนละ
อืม
นั่นแหละ อันนี้เรา มัน มัน มันคือ standard เราก็เอาอยู่แค่เนี้ย มันก็ใช้ได้ใช้ได้จริงอะ
อืม
โอเค
ครับมาเห็นสายไฟครับคุณจะเห็นสายไฟที่ตูดมันนิดเดียว
ใช่
แล้วพี่หนึ่งเขาเก็บลงไปแล้ว
ใช่
โอเคหน้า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 จอนี่สองร้อยสี่สิบเลยพี่
ประมาณนี้คือ standard สองสี่ใช่เดิมๆเลย
ของเดิมเป็นงี้เหรอ
ใช่เดิมๆไอไอตัวหน้าปัดนี่ในเพจเขาเห็นเขาขายกัน ผมก็เลยไปซื้อมา แต่ว่าจะมาวันนี้พอมันเป็นไฟสีส้มมันยังไม่ค่อยสวย เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยน แอล อี ดี เหมือนกัน
อื
ใช่ว่าจะเปลี่ยน
ม
แอล อี ดี
มีคำว่า Corolla ขึ้นด้วย
อืม นั่นแหละ
โอเค คัด คัดพี่หนึ่งใช้ของอะไรนะ
ลุก
ลุก
คันลุก
สอง แซด นะครับ ผมบอกเลย ถ้าแบบคุณทำรถแบบว่าไม่ได้สเต็ปเยอะนะ ใช้คลัตช์ตัวนี้จบ
โห สบายขับสบายมาก
นิ่ม
ไม่เหนื่อยด้วย
ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณระดับสองนะ อืม <laughs> นิ่มมาก จริงๆ นิ้วโป้งน่าจะกดได้เนี่ย คุณดูดิ เนี่ย ใช้นิ้วโป้งกดได้เลย ประมาณระดับสอง คลัตช์ตัวนี้ใช้กับสอง แซด ผมว่าถ้าเออถ้าสเต็ปแบบเนี้ย
นิ่มมาก นิ่มมาก
สำหรับคนชอบนิ่มนะ ผมว่าได้ ได้ ได้คะแนนแน่นอนเต็ม ประมาณระดับสอง โอเค เดี๋ยวฟังเสียงท่อหน่อยแล้วกัน
อ่า
เงียบสุดๆ
เออเบิ้ลเบิ้ลเบาๆโอ้ผู้ดีโคตรโคตร
แต่ตีนตีนปลายนี่
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับนะที่ให้มารีวิว
ขอบคุณครับครับผม
แล้วก็ อี พี หน้านะ จะเป็น อี พี พิเศษ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอู่แกให้ชมว่าที่อู่แกเนี่ยทำอะไรบ้าง
อ่า
ครับผม
มีบริการอะไร แล้วก็ใครสนใจอะไรก็คือสอบถามได้โดยตรงเลย เดี๋ยวผมจะแปะแปะเฟซอู่ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกัน
ครับผม
อืม
แล้วก็ใครสนใจเนี่ยไปดู
ครับผม
อี พี หน้า
ครับ
อ่า โอเค
ขอบคุณครับ
งั้นก็ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พาไปนั่งรถสอง แซด เหมือนกัน เป็นธรรมเนียมนะ ช่วงนี้ต้องนั่งนะครับ เพื่อดูอัตราเร่งให้หน่อย
ต้องเหยียบต้องเหยียบต้องดูอัตราเร่งหน่อยเออ
ต้องเหยียบ รถซิ่งต้องขับได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอเค งั้นคลิปหน้าเจอกันไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ครับผม
ก็อยู่กันบนรถพี่หนึ่งนะครับ Altis
เชี่ยกูไปกดไอ้นี่ทำไมเนี่ย
สองแซด นะครับ พี่หนึ่งไม่ขับนะครับ ให้ไอ้เต่าขับนะครับ
ให้เต๋าลองเลย
แล้วมันก็ใช้ผมมาถือกล้องอีกแล้วนะครับ ก็คือมันมีสอง แซด แหละ มันขับชินนะครับ ก็เป็นตัวขับสอง แซด นะครับ ย่านราชพฤกษ์นะ ต้องบอกเขาเลยนะคนนี้
Okay.
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงครับ
ก็มาตั้งเลย
มุมกล้องถ้าไม่คุ้นชินก็น่าจะแน่นอนครับ เพราะว่าผมถือ ดูที่รอบได้ครับ สอง
เนี่ยร่วงแอลอ่ะ
สอง สาม
เดี๋ยวได้แอลมันยกช้าไปหน่อย
สี่ครับ
สับไม่ดีว่ะเอาใหม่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 
โอ้ตัวขับบอกสับไม่ดีนะครับ ขอขอแก้มือครับ
กูสับไม่ดี
ตัวขับ
เฮ้ยแต่ช่วงล่างนิ่มมากเลย
เอ่อ Tein นะครับ ช่วงล่างเป็น Tein ก็
เออเทอินอะไรอย่างเงี้ยแหละ
นั่งสามคนนะ กำลังสบายเลย ยกแล้วหนึ่ง สอง อื้อหือติดรถนะครับ ติดรถ
แปดสิบ เดี๋ยวให้ดูอัตราเร่งเกียร์สองนะ
อัตราเร่งเกียร์สองนะครับ มือมือขับบอก ดันขึ้นสาม สี่ครับโอ้โหเจอ สะพานนะครับสะพาน
โอ้ไออินครับนิ่งนิ่งจริงนิ่งจริงครับ
อื้อหือ
โคตรนิ่งเลย
อื้อหื
ตรงไปครับก็ครับพี่
อ
ขับตรงนี้ก็ได้หรือตรงไปกลับข้างหน้าก็ได้
โอเค ตรงนี้แล้วกัน อ่า clean clean ครับ clean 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 สายหมกนะครับเรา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 ใช้เล่นนะ
อ่า ถือ ถือว่าพานั่งรถเล่นแล้วนะครับ
อ่า สองเกียร์นะเกียร์นะ
ได้ครับโหหนึ่ง สอง ขึ้นสะพานอีกแล้ว อือหือ
หมดก่อน
คือมันสะพานเยอะครับเส้นนี้ครับ
อ่าสะพานทั้งนั้นนะ
มันได้ประมาณสองเกียร์อย่างเงี้ยครับได้แต่สะพาน สับสาม สุดเสียง สุดเสียง สุดเสียงครับสี่ ขึ้นสะพานนะครับอ่า
สะพานอีกแล้วครับสะพาน อ่าโอเคแล้วพอหอมปากหอมคอ
<laughs> โอ้ย โอ้ย ก็นะครับ
อ่า
พอ พอมันมือเขาแหละ เขามันมือแล้วเขาพอแล้วนะครับ ก็
สนุกสนานสนุกสนาน
หอมปากหอมคอครับหอมปากหอมคอ
ก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับ วันนี้พี่หนึ่งนั่งมาด้วยนะครับ
ครับผม กำกับครับกำกับ director ครับ
เออ พี่หนึ่งนั่งเป็นโปรโมเตอร์ก็ขอบคุณพี่หนึ่งอีกครั้งนะที่ให้เราขับรถด้วยรีวิวรถด้วยนะครับ
ครับผม
ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกดอะไรก็กดกดทุกอย่างนะครับ
เอาตังค์มาให้ก็ได้ชอบชอบแบบนี้ชอบ
ตัง ช่วงนี้นะครับ สงกรานต์กลับบ้านปลอดภัยนะครับผม เปิดไฟใส่หมวกกันน็อกขับรถด้วยครับ เบลต์คาดให้เรียบร้อย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ